สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr วันนี้นะคะแล้วก็จะมา
เวิ่นเว้อ
react เพลงของ Caelan นะคะ ก็คือวง INTERSECTION เนอะหรือว่าน้องที่เคยประกวดในรายการช่วงเนอะ 2021
ใช่ 21
แต่ 2020 21แหละ
ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่แหละ2021
ใช่ 2021 กับเพลงเป็นภาษาจีน ถ้าชื่อออกชื่อเพลงผิดก็ ขออภัยด้วย ชื่อเพลงว่า
ว่า
ฉีฉียี่ไหล <laughs> ประมาณนี้แหละที่ฟังมา
คือนี่ก็อ่านออกเสียงได้แค่คำแรกคำเดียวคำว่าชี่ไงเออที่เหลือก็คือไม่รู้แล้ว
ฉี ฉี ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเขาเขียนว่าพึ่งได้ พึ่งพาได้อะไรประมาณเนี้ย ที่เมื่อกี้เห็นจาก Google Translate ด้วยนะ
อ่า
ไม่ได้แปลเอง
เราจะเชื่อ Google Translate ตลอดก็ไม่ได้แก
ใช่บางทีมันอาจจะโกหกก็ได้อ่ะเป็นว่าไปดูเลยดีกว่า โอ้ยลูก
อย่างเท่
เออ ไม่เบาไม่เบา
I don't get it. I've been going through it. You keep living like there's nothing to it. Been a minute. No, you don't feel it. Nah, no, you don't feel it. So you don't mean it. 多么希望 get you back。
โอ้ยตั๊ก
趁现在已经 late for that。
หล่อมาก
这时间悄悄在你走的那个瞬间都停摆。我想要为你 waited all my life, so I can spend forever with you。
ดี
渴望时空倒转，
ลูก
ชอบ mood and tone MV นะ
回到有 你的世 界去
จริงจริง
爱，这想要为你 waited all my life, so I can spend forever with you。
ดีมาก
mood and tone คือแบบสุด การย้อมสี
และดูอินเตอร์อะ
Do what are you trying to prove?
เออ
Growing up in the coop,
ถ่าย MV ก็คืออินเตอร์มาก
dude, I got attitude. I feel so confused.
แต่ก็เหมาะกับตัวเขาแล้วไง
What I'm supposed to do?
ใช่
เออเพราะว่า
It's supposed to be.
ดู อินเตอร์
อืม ชอบฉากเมื่อกี้มาก ที่เถียงกับตัวเองอะที่มี
多么希望get you back。
คนเหมือนกันอะ หน้าตาเหมือนกันอะ
趁现在已经 late for that。这时间悄悄在你走的那个瞬间都停摆。我想要为你 waited all my life, so I can spend forever with you。渴望时空倒转，回到有你的世界去依赖。只想要为你 waited all my life, so I can spend forever with you。
อุ้ยเมื่อกี้คือหล่อมากเลยอะลูก นางแบบเป็นคนที่มีแบบ character เป็นของตัวเอง
หล่อเท่หล่อแบ๊ดหล่อน่ารักได้หมดเลยอะ
เออ เป็นคนที่แบบเข้ากับทุกอย่าง
จบแล้วเหรอ
แรงมากนะ อันนี้คือแรงมากนะ
คือกำลังฟังเพลินๆเลยอ่ะ
จริง คือกำลังชื่นชมกับเพลงแล้วก็ความหล่อของลูกด้วยหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไปออสการ์แล้วไปออสการ์แล้ว
ไปออสการ์แล้วจ้า <laughs> ออสการ์เรา react ไปแล้วนะทุกคน <laughs> อ่ะ
เออ
ก็คือดีเพลงดีมากอ๋อเพลงมันแค่2 นาที24 วิ
เอ้ยแต่จริงๆมันโอเคนะเพลงอ่ะแบบก็ฟังได้อยู่แบบสำหรับเรานะที่เราไม่ได้เป็นคนแบบฟังแรปมากอะไรขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าโอเค
เออ เราชอบสไตล์นี้ฟังสบายมาก
เออแบบฟังสบาย
แล้วฉันก็ตั้งใจฟังว่าเพลงก็คือเป็นแบบ เป็นแบบ เพลงเขาเรียกอะไรเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ไม่แต่เพลงภาษาจีน
จะเป็นภาษาจีนด้วยใช่ปะ
มันเหมือนเป็นจีนทั้งหมดนะ
ทำไมฉันได้ยินภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ เอ้า
อ๋อเหรอแต่ฉันรู้แต่ความรู้สึกฉันรู้สึกว่ามันเป็นจีนทั้งหมด ไม่รู้ดิ
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะอ่ะเริ่มสับสนแล้วเอาครับ ค่อยกลับไปฟังใหม่นะ แต่ฉันได้ยินว่า
เออเดี๋ยวต้องกลับไปฟัง
แต่บางทีอาจจะเป็นจีนหมดก็ได้เพราะว่ามันแบบมันติดกันอ่ะ
อ่า
การพูดเลย แต่ว่าเพลงค่อนข้างที่จะติดหู มาก
แต่อย่างที่บอกว่าชอบ mood and tone ของ MV คือดีคนแบบ ดูอินเตอร์ดูสวย
ใช่แล้วก็
แล้วก็
น้อง
หล่อมาก อือหือ
หล่อไม่ไหวอ่ะเราคือ mood and tone นี้กับ Caelan ก็คือเฮ้ยแม่งเข้ากันว่ะเออ
ใช่เข้ากันมาก
มาไปด้วยกันได้แล้วมี character ที่แบบชัดตัว Caelan อ่ะ หมายถึงว่าเออแบบ
เออเขาก็เป็นคนมีความอินเตอร์อยู่แล้วนะสูงมาก
ใช่ก็เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังไปฟังด้วยช่วยน้องปั่นวิวด้วยนะคะตอนนี้ 83,228 ครั้ง ยอดวิว แล้วก็ไปช่วยดูไง ให้มันพุ่งๆไปเลยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะไปกดไลค์น้องด้วยจะได้ฟังบ่อยๆ โอเควันนี้
อ่า
เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย